คือกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปะร่วมสมัยนะครับได้ประกาศเมืองศิลปะมาตั้งแต่ปี 60 แล้วนะครับก็ทำต่อเนื่องมาก็เป็นที่กระบี่ นครราชสีมาแล้วก็เชียงรายทีเนี้ยพอเราดำเนินงานแล้วเรามองว่าการทำงานศิลปะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำงานจริงๆคือคนที่อยู่ในพื้นที่หรือศิลปินหรือผู้สร้างสรรค์งาน ก็เริ่มจากปีที่แล้วนะครับก็ได้มีการประกาศให้แต่ละ คนไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือผู้ที่สนใจที่เป็นเครือข่ายของอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดทั้ง3จังหวัดเนี่ยครับเป็นคนส่งข้อเสนอโครงการว่าอยากทำโครงการอะไรเพื่อยกระดับของเมืองศิลปะของในพื้นที่ของตัวเองเพื่อให้อันแรกคือทำให้คนรู้จักว่าเมืองศิลปะของตัวเองนั้นเป็นอะไรมีอะไรดีบ้างส่วนที่2คือที่จะต่อยอดเรื่องการสร้างสรรค์งานการผลิตผลงานเผยแพร่งานของศิลปินในพื้นที่ของจังหวัดเองนะครับซึ่งการดำเนินงานลักษณะนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเองนะครับเป้าหมายของเราชัดเจนคือใช้ศิลปะในการพัฒนาเมืองเพื่อจะส่งเสริมเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของพื้นที่ก็แล้วตาม แต่คนที่จะต้องทำจริงๆต้องเป็นคนในพื้นที่นะครับมีความเข้าใจ ต่อยอดจากทุนของธรรมชาติศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าทุนประวัติศาสตร์อะไรก็แล้วแต่มาทำเป็นโครงการและส่งเสริมให้คนต่างๆนะครับได้เห็นว่าการสร้างสรรค์งานของเมืองศิลปะนั้นเป็นต้นแบบของการดำเนินงานที่ทำให้พื้นที่อื่นๆสามารถดำเนินการได้นอกจากนี้นะครับการทำโครงการลักษณะนี้นะครับเป็นการเปิดโอกาสให้พื้นที่นะครับได้คิดและก็วางแผนได้ทำงานโครงการด้วยตัวเองได้ครับอยากเรียนว่ากระทรวงวัฒนธรรมเองนะครับ มีความต้องการให้คนสร้างสรรค์งานนะครับได้มีพื้นที่และมีโอกาสในการที่จะเสนอโครงการและก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับปีนี้นะครับงบประมาณเรามีไม่มากนะครับอย่างที่เรียนไปว่าเราอาจจะมีรางวัลดีเด่นประมาณสัก4รางวัลต่อจังหวัดแล้วก็มีรางวัลชมเชยบ้างแต่ปีหน้านะครับเราก็จะน่าจะเปิดรับสมัครโครงการให้มากขึ้นอยากเชิญชวนคนที่สนใจไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือเครือข่ายที่ทำงานศิลปะก็ตามนะครับคิดโครงการเอาไว้และมีข้อเสนอโครงการกลับมาให้กรรมการได้พิจารณาและก็นำรางวัลเหล่านี้ครับ รวมทั้งเงินที่เราสนับสนุนไปดำเนินงานในพื้นที่ด้วยนะครับถ้าร่วมกันทำงานได้มากๆก็แปลว่างานศิลปะของเราก็จะเบ่งบานส่งเสริมเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ทำให้ภาพลักษณ์ของ งานศิลปะของไทยของเราก็ดีขึ้นสุดท้ายนะครับซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากให้เกิดก็จะเกิดขึ้นแน่นอนครับ
สอบถามว่าภาพรวมของการประกวดปีนี้ค่ะ เป็นยังไงแล้วก็มีความพึงพอใจมากน้อย
เดี๋ยวให้ทาง กรมนะครับได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้ได้เลยเหรอคะ ค่ะค่ะ ในการประกวดข้อเสนอโครงการในปี 68 เนี้ยค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับปี 67 ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 2 นะคะได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าโครงการที่เสนอเข้ามานั้น 60 กว่าโครงการด้วยนะคะจากพื้นที่ทั้ง 3 จังหวัด และเราจะเห็นว่าโครงการที่เสนอมาทั้ง 60 โครงการเนี่ยค่ะจะมีรายละเอียดที่โครงการที่มีความสมบูรณ์และมีครอบคลุมพื้นที่ แล้วก็ครอบคลุมหลักเกณฑ์ที่ทางสสร.ประกาศไป ครอบคลุมกว่าปีที่ผ่านมานะคะ และเราคิดว่าในปีต่อไปเนี่ยค่ะก็คงจะได้รับความสนใจมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะ
เห็นว่าจะมีการนำผลงานที่ได้รับรางวัลดีเด่นไปต่อยอดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นรูปธรรม
ให้คุณประจำโครงการ
ไป
ค่ะในส่วนของการโครงการที่รับรางวัลเป็นโครงการที่ทางสสร.มีงบประมาณสำหรับที่จะไปสนับสนุนเพื่อให้กิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นจริงในพื้นที่อยู่แล้วนะคะครบทุกโครงการทั้ง 12 โครงการค่ะ
ปีต่อไปอะค่ะอยากให้เชิญชวนเพราะว่าตอนนี้โครงการนี้ก็เริ่มเป็นที่สนใจของศิลปินมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
ปีหน้าเราจะมีการขยาย
ค่ะ
จังหวัดแล้วก็
ค่ะก็เหมือนที่ทางท่านปลัดกระทรวงได้นำเรียนไปนะคะก็อยากที่จะเชิญชวน พี่น้องศิลปินเครือข่ายหน่วยงานองค์กรที่มีความสนใจในเรื่องของงานศิลปะร่วมสมัยนะคะ บางโครงการอาจจะพลาดโอกาสไปในปี 68 ก็อยากที่อยากให้ท่านเตรียมพร้อมณวันนี้เลยนะคะเตรียมพร้อมโครงการเตรียมพร้อมโปรเจกต์ไว้เพื่อจะเสนอในปีงบประมาณ 69 ต่อไป ซึ่งสสร.เองก็พยายามที่จะขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลังนะคะเพื่อที่จะให้มีกำลังในการที่จะสนับสนุนกิจกรรมให้เกิดขึ้นในพื้นที่มากๆยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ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 